มือสั่ง
เอามอบ
มอบเลยแม่
เอาแม่จับ
มีเงินออก
จับสองมือจับสองมือ
แค่ไงเขาเห็นเงิน
โอ้หมื่นแล้วท่านย้อนแสงว่าเนี่ย โอเคครับ
50,000 บาทเนาะ
50,000
อันนี้ที่ได้มอบให้นายช่างเขาเลย
แต่ท่านพ่อ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ยัง70,000 กว่าบาท บ่แม่น
ครับ
มันเหรียญไหมเหรียญเฮาบ่ทันพอ
ทั้งหมดนั้นมันเป็นเงิน
200,000 กว่า
200,000แม่นบ่ยายลอย
270,000
270,000 อันงานนี่ได้ คนใดคนน้อยๆล่ะแต่ก็ครึ่งนึงให้คน
แต่ไปใกล้ครึ่งแน่
ใกล้ครึ่งตัวนี้
ก็ถ้าเบิ่งมื้อแลงแล้วมีคนมาอันนี้เนาะ มื้อแลงมันทางมีคนมาหลาย
เอา
นับเอาเลยจ้ะ
บัดนี้ไปงานศพเขาสิไปสวด
มื้อแลงก่อนก็สิบ่ได้ไปค่ะเพิ่นไปเพราะว่านี่มี
ไปเทื่อละสี่ลูก
มีเขต
บางงานไปบ่ได้ดอก
บัดนี้
อาจารย์ถ่าย
จังไดหลวงตาอ๋อยเราเป็นจังไดบ่ได้มีคนขึ้นไปเบิ่ง
เรามีแฮงแน่ล่ะเราหาอย่างพวกปีไข่นะเรา
เออโอ้ยเราเนี่ยคนเฮ็ดงานเก่งจะเด้อ
ไอ้ <coughs> เดี๋ยวส่งไปให้
ครบครับแม่ครบครับคุณพ่อ
ครบเนาะสาธุสาธุสาธุครับ
ตอนไหนก็ตอนเช้าแม่นบ่
กับตี 4แม่
ไปเบิ่งเลขกันเด้อผมไปเบิ่งเลขต่อกันบัดนี้มาเถอะยาย
ก่อนแล้วก่อน
ยายเพิ่นว่างวดนี้ออกแท้นะครับ
ครับเช้า
ยายเพิ่นไปส่องเลข
เดี๋ยวตอนเย็น
ของกัน
ครับ
สวัสดีครับญาติธรรมสนมสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวารตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านทุกคนขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวพอดีว่าพาญาติธรรมไปถวายบุญนะครับถวายปัจจัย 50,000 บาท สมทบในการสร้างรูปหล่อของหลวงพ่อหลวงปู่เนียนนะหลวงปู่เนียมนะครับที่วัดสร้างบกโนนโป่งหนองโป่งหนองโป่งนะขออภัยหนองโป่งนะหนองโป่งหนองโป่งนะครับ คือในช่วงเช้าก็มีพิธีบวงสรวงนะบวงสรวงตรงนี้นะฮะที่พิธีบวงสรวง แต่ยังเหลือยายยังเหลือร่องรอยอยู่เห็นไหมยายเหลือไว้มันบ่เนี่ย
จ้า
อีกถางหนึ่งไปหายไปใส่
ทางอะไรคะ
กระถางธูป
กระถางธูปรู้เด็กเอาไปไหน
ถางธูปจะมีเลขตัวไหนนะโอ้ถางธูปเลขตัวอีกฝั่งหายเดี๋ยวอยู่ถางธูปเดียวนะครับ
เด็กเขาเอาไปเขาเอาขึ้นโบสถ์ค่ะ
สวัสดีสวัสดีจ้าภาพไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับที่ภาพไม่ชัดเจนนะครับต้องขออภัย ให้พอรู้ก่อนเพราะว่าที่นี่อินเทอร์เน็ตเป็นไงบ้างยาย บ่ค่อยดีเนาะ
จ้ะ
อินเทอร์เน็ตที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เนี่ย จ้ะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ยังไงก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับเอาไปให้เห็นบรรยากาศตอนนี้ก็คือสดๆนะว่าเราเห็นเป็นตัวอะไรตรงนี้ยายบอกว่า ออกแค่แล้วงวดนี้นะ เห็นว่า ฮะ
907
907อันดอ
จ้า
มาอีหลีบ่เนี่ย907 ตรงนี้คือเป็น
จ้า
ตรงบวงสรวงนะบวงสรวงตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมมาสายอยู่แต่ว่าผมเห็นผมทันในช่วงที่ เขากำลังมองดูตรงนี้อยู่ได้ถ่ายไว้อยู่นะเดี๋ยวจะลงคลิปให้นะเดี๋ยวจะลงคลิปให้แล้วก็จะลง จะทำเป็นข่าวด้วยแต่ว่าขอทิศช้างบรรยากาศในการทำบุญในการหล่อพระอยู่นะครับขอภาพเป็นคลิปนะเดี๋ยวจะผสมในการ ตอนช่วงที่ชาวบ้าน มามุงดู เลขตัวนี้นะครับเลขตัวนี้แล้วก็มีการซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับมี2กระถางนะผมเห็น2กระถางกระถางหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้
ขึ้นกระถางหนึ่งเขาเอาขึ้นโบสถ์ค่ะ
อ๋อกระถางหนึ่งเอาขึ้นโบสถ์เหรอแม่นบ่
จ้าจ้า
อ๋อกระถางนี่บ่แม่นติ
กระถางหนึ่งอยู่ข้างล่างค่ะ
เอาบ่แม่นกระถางนี่บ่
แมนบอคือจังบ่เห็น
เนาะ
จ้า
โอ้แม่นแม่นบ่แม่นกระถางนี่กระถางนั้นมันบ่ใหญ่ปานนี้ได้
บอค่ะ มันซ้ำกันนั่นแหละ
อ๋อ ใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยนึงเนาะ
จ้า
สงสัยเอาเพิ่นเอาขึ้นโบสถ์เหรอ นะ
เด็กน้อยถือขึ้นโบสถ์แล้วค่ะ
เพิ่นถือขึ้นโบสถ์เหรอ
จ้า
อ๋อเหลือแต่กระถางนี่ครับ เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับพี่บุภาสวัสดีพี่ศศิการด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยงวดวันที่30 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับนี่คือเลขที่อยู่ตรงกระถางธูปที่อยู่ ในพิธีบวงสรวงในพิธีบวงสรวงนะฮะเขาเก็บหมดแล้วแหละเก็บหมดแล้วแต่ว่าผมเข้ามา พาญาติธรรมไปถวาย จตุปัจจัย ของท่านมาสายใช่ไหม
เขามาก่อสร้าง
เขามาก่อสร้าง
ไม่เขามาไอ้ล้อมหลวงพ่อเนี่ย
ฮะ อ๋อมาหล่อหลวงพ่อเนียมก็เอาจตุปัจจัยมาถวายนะครับแต่ว่า ก็เลยไปถ่ายภาพให้หลวงพ่อหน่อยเป็นส่งไปให้เจ้าภาพทีนี้ก็คือเห็นกระทูบไหมเห็นทูบไหม ฮะ เนาะ นี่ครับโอ้ยแดดได้เนาะตากแดดเนาะตากแดด
ไอ้ธูปมีอันเดียวนี่เป็นบอที่มันออกเลข
มีสองแมนตี
มีอันเดียวค่ะ ออกอันเดียวค่ะ
มีสอง มีสองผมนึงมาถ่ายอยู่ บ่เอาไปแล้ว
อันนั้นออกบ่
อ๋อ
ต้องกันบ่
ไอ้หยัง520ก็หยัง
อันนั้น520ค่ะ
ฮะ
830
83ฮะ
กระถางทางไปตกนี่จะเป็น520กระถางอีกบางที่จะเป็น หยังก็เตี้ย
ไผคนไหนเตี้ยเตี้ยคือไผเตี้ยคือไผ
เมีย
เมียบอกโอ้ยคืออย่างอื่นเตี้ย
ครับ
จักเพิ่นเตี้ยหรือบ่เตี้ย เออเอา
เป็น อันกระถางอันที่เป็น
กระถาง
กระถางทางเวทออกไหมครับ
ทางมันออก
ก็จะเป็น320มั้งครับ
320อันยังอีก
จำบ่ได้ว่าอัน
เนี่ยเอากับผัวกับเมียบ้านนี่เด้อบ้านนี้ขัดแย้งกันแล้วบ้านนี้
โอ้ยเนาะพูดได้ว่ามี520 นะครับ
เออหูแต่ว่ามี520
หากบ่ได้ซื้อให้เขา
เอาบ่ได้ซื้อน้ำเขา
เขาว่าตื่นออกมาก็ลอตเตอรี่หายหมดแล้วนะ
เออ ตื่นกันมาหาลอตเตอรี่หายหมดแล้ว
แม่นครับ
เขาซื้อหมด
แม่น
520เห็น520กันเลยหยัง
520ก็เลขหยังก็
บ่รู้จำเลยได้97ทั้ง
อ้าว970
อย่างที่แม่นมั้ง
นะนี่ยังอยู่แต่ว่ากระถางถูกอันหนึงมันหาย
เขายกไปแล้วครับ อัน
ผู้ใดยก โอ้
น่าจะแม่นผู้นี่เขายกไปทางพุ่นนะครับ
บ่
ยกไปทางโบสถ์ไหม
เขายกไปโบสถ์มันบ่
แม่นครับ
ให้คนนั้นเพิ่นก็ไปซองได้นะ
อยากออกกล่องน้ำเขา
ติโอ้ยจำตาอยากกองกองนี่จูจ้าจูจ้าเร็ว
จ้าอุจารอ
จูจ้ารอเร็ว
อาจารย์ตัว97ตะเลิด
อ่ะอาจารย์ตัวอาจารย์นี่นะ
แม่นครับ
โอ้97
97ซุงวด
เด็กน้อยบอกโบแน่เด้อเด็กน้อยบอกบ่ซื้อเคยบอกถืกบ่
เพิ่นบอก
เคยบอกถึงแต่แม่ครับ อันงวด
บ่
ไอ้งวดอิหยังเกาะที่ผมเป็นคนสื่อ29ครับเต็มๆเลยตรงๆเลย29
นายกแล้วแม่
อ๋อเคยบอกถูกคือกัน
แม่นครับ
เอาบ่งวดนี้ได้บอกเลขหยัง
วันนี้บอก79 779
งวดนี้บอกหยังก็
79มา8งวด
779
แม่น
บอกมา8งวดแล้ว
งวดวันนี้ถือ
ได้เท่าสื่อ
เดี๋ยวขออภัยแป๊บนึงครับ เอาไมค์ออกแป๊บนึง
จักแล้วน้องพอเทื่อให้ส่งคนอื่นแม่ก็
ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นยังไงที่นี่เน็ตดีบ่
ก็
แม่กับ
เน็ตอันไอ้บรรยากาศก็ อันอินเทอร์เน็ตก็มาฮอดนี่อยู่ครับอินเทอร์เน็ต
แต่ว่า
เล่นบ่ได้ครับ <laughs> สัญญาณฮอดเล่นบ่ได้
จะบอกจังไดเนาะมาฮอดนี่อยู่
บ่ได้
สัญญาณฮอดแต่ว่าเล่นบ่ได้ครับ
เออ มาฮอดอยู่แต่เล่นบ่ได้เน็ต
ครับต้องไปออกเติมเงินเล่นเจ้าของอะนะ
อ๋อไปเล่นจะได
แบบก็สมัครเน็ตเล่นส่วนตัวนี่แหล้วครับ
อ๋อสัญญาณมันดีว่ะตัวนี้
ก็พอได้อยู่ครับ
เออ
ดีแน่บ่ดีแน่
เออคือตรงนี้สัญญาณไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมเนี่ยหนุ่มก็หนุ่มรูปหล่อคนนี้บอกว่าเน็ตมีแต่เล่นไม่ได้
แม่นครับ เพราะว่าสัญญาณมันจะเออเลยในจังหน่อยนะครับ
สัญญาณเออเลยจะจังหน่อยเนาะ
ครับครับ
เออเออเลยคือยังคนบ่ บ่เนาะ
โอ้บ่
อ๋อคนบ่เออเลยเนาะ
คนเพิ่งจะนอนตื่น
คนบ่ตื่น
คนเพิ่งจะนอนตื่นครับ ก็เลยเออเลยได้จักหน่อย
เอาทิ้งเลยสกปรกแล้ว
เอา อันลูกชายตัวนี้ก็ 77 หยังก็
779
779 มาแปดงวดแล้วแม่นบ่
แปดงวดแล้ว เออ คือเก่าครับ
เอางวดนี้ก็ 779 อีกแม่นบ่
งวดผ่านนี้บอก 89 งวดนี้บอก
เอางวดนี้บอกหยังงวดนี้ เอ้า
งวดนี้บอก 779 ค่ะ
779
แม่น บอก แม่น 779
มันสิออกบ่ 779
แม่ถืก แม่จ๋าถืกเลขบ่
แม่จ๋าถืกเลขบ่
ถืกบ่ งวดผ่านนี้มึงก็บอกกูว่ากูถืก มึงตั๋วกู
ตั๋ว แม่เต้าลูกก็ได้
แต่ว่าบัดอาทิตย์นี้บอกแม่โตหนึ่ง ไปบอกย่าโตหนึ่ง ย่าถืกคนเดียว
เอาย่าบอกงวดที่แล้วบอกถูกกว่า
งวดที่แล้วที่มันออกหยังวะ ย่าเราถืก ย่าเราถืกคนเดียว
บอกแม่ว่าถูกนะ
บอกแม่ว่าถืก บอกแม่โตหนึ่ง ไปบอกย่าอีกโตหนึ่ง
ก็ต้องมีดวงเนี่ย แต่งวดนี้เด้ ได้บอกยัง
งวดนี้บอก 779 ครับ
779 แล้วได้พูดได้ แม่น 779
779 เพิ่นว่า ยังนับเลขไว้ นับเลขมากะ 779 เพิ่นว่า
779 เนาะ 779 โอ้ย ก็คืออยู่ได้ละเนาะ
เพิ่นว่า
779 ฮึ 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 บ่ถืก
ถืกหรือบ่ถืก ถืกบ่ ได้แมคโครคันใหญ่
ถืกบ่ บ่
ถืกบ่
เออ
ถืกหรือบ่ถืกนี่
เอาแค่นี้แหละ อ่ะ
บ๊ายบาย
ภาพ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 โอเค ภาพอาจจะไม่ชัดเจนเนื่องจากว่าบริเวณตรงจุดนี้เป็นที่อับสัญญาณนะครับ เป็นที่อับสัญญาณ เพราะฉะนั้นอย่าจริงจังในเรื่องของภาพเท่าไหร่ <laughs> จริงจังไม่ได้เลยครับ ภาพตรงนี้คือบางเครือข่ายเนี่ย ตรงนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย แต่ของผมยังดีหน่อยคือ ผมใช้ไอ้ตัวที่ขยายสัญญาณ มันก็เลยพอได้นะ พอได้ แต่ถ้าไปอีกตรงที่หนึ่งเนี่ย สัญญาณหายเลยนะ เมื่ออยู่ ทีนี้ก็หายไปเลยครับ เงียบกริบไปเลย แค่นี้ตามรับชม ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับ เราได้เลขแล้วนะครับ ก็คือ 7 7 นะ ลืมแล้ว ลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยว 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 นะฮะ เดี๋ยวนะ เอา 907 นะ 907 นะครับ เหมือนวิญญาณหลอนเลยค่ะ เอา ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนี้ไม่มีสัญญาณ 907 นะครับ 907 นี่ครับ 907 เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งที่บ้านก็แล้วกันนะครับ บริเวณตรงจุดนี้ไม่มีสัญญาณจริงๆ ต้องขออภัยด้วย เอาเพราะว่าลางๆ เรื่องๆ มันกับว่าเป็นหยัง เหมือนกับดวงวิญญาณกับว่าหยัง <laughs> มันเหมือนกับไอ้ดวงวิญญาณล่องลอยไปไปมา มันชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าในคลิปหน้านะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ